หอมหล่นตรงไหนอะ
หล่นตรงชิงช้า
นั่นใครอะ
เฮ้ยแสงอะไรอ่ะ หรือว่ากระสือ
อ้วนอ้วนปิดไฟ นางเป็ด เอ็งอยู่ไหนอะ ฮะ ไปต่างจังหวัดทำไมไม่บอกข้า ทำไมต้องบอก เอ็งเป็นลูกพี่ข้าเหรอ อันนั้นแน่หน่อยหน่อยแน่ นี่เจยำโลนะกล้าขนาดนี้เลยเหรอ กลับมาได้เห็นดีกัน
เฮ้ย จะตะโกนอะไรนักหนาฮะงุนหงิดใคร
ก็นางเป็ดอะดิกลับต่างจังหวัดไม่บอกข้าสักคำ
เออแล้วทำไมมันต้องบอกเธออะยำโลเป็นญาติกันก็ไม่ใช่
ข้าลูกพี่มัน
ไปแล้ว
ไปไหนอะกาย
ไปหาติน
เอาไปด้วย เออผอมก่อนไปแวะเล่นชิงช้าไหม
เป็นความคิดที่ดี
พรุ่งนี้วันเกิดอ้วนและเอ็งเตรียมของขวัญไว้ยัง
แน่นอนอยู่แล้ว
ข้าก็เตรียมไว้แล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวให้ดู นี่ไงกรอบเงินเห็นอ้วนใส่แต่กรอบพลาสติกจะได้ดูดีหน่อยกรอบเงินเลยนะเฮ้ย
ระดับเจ๊ยำโลต้องซื้อทองให้นะ
เด็กใส่ทองอันตรายเดี๋ยวก็โดนโจรปล้นไม่เห็นข่าว
เออจริงด้วยถ้าโจรมาจะอัดให้
เฮ้วันก่อนเจอสามแสบยังกลัวอยู่เลย โอ้โหเหม็นขี้ฟัน
ใช้น้ำยาบ้วนปากแล้วนะวันเนี้ย
ผอมแกว่งแรงๆดิ
เออ
พอแล้วไปหาอ้วนดีกว่าไปดิ ห่วงเล่นตลอด
เอาก็เธอชวนเราเล่นเองอะ
เต้นอยู่บ้านเปล่า
อยู่เข้ามาเลย กำลังมันเลยหอมให้เกมมาเล่น
อ้วนอย่าเล่นนานนะเดี๋ยวปวดตา
เออปิดก่อนก็ได้แล้วมาหาเรามีอะไรอ่ะไหนบอกจะมาตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
ยำโลมีของจะมาให้ เฮ้ย นั่งยิ้มไม่ให้ไปดิ
ได้ อยู่ไหนวะกายกรอบเงินพระอยู่ไหนอะ
เอาถามเรามันอยู่ในกระเป๋าเธอไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะหายตอนเล่นชิงช้า
ไปหาดิ
ไปหาดิยำโล
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจไปเดี๋ยวต้องรีบกลับไปกินข้าวเย็นกับแม่อีกตินเจอกันนะพรุ่งนี้
อ้าวยำโลเอาของมาให้ไม่มีของเหรอ
หาเอาเอง
อ้าวผอมไปหาดิ
ไปด้วยกันดิอ้วน
คุณย่าไม่ให้ไปอ่ะเราไม่สบายแล้วอีกอย่างแดดมันก็ร้อนมืดๆเย็นๆก็แล้วกัน นอนก่อน
เดี๋ยวค่อยไปหาเหรออ้วน
เออตานั้นอ่ะไปตอนนี้ไม่ไหวหรอก
เพื่อนนอนฉันกันนอนเหมือนกัน
โอ้โห
ไม่น่าลืมเลยเราสาย small talk ตอนวิ่งก็แถวนี้นี่นา ตรงนี้ไม่มีหรือว่าหล่นตรงต้นไม้แถวนู้น ตรงนี้หรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย ยืดเส้นตรงชิงช้านี่ไปดูสิ ไม่มีแฮะดูตรงนู้นสิ
โอ๊ย นี่กี่โมงเนี่ย ฮะ ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ยผอมตื่นไปหาของก่อนเร็ว
ของอะไรอ่ะ
โอ้ยกรอบพระที่ยมโมจะให้เราไงพยักหน้านี่รู้เรื่องเหรอ
รู้ดิก็เห็นอยู่วันเนี้ยนี่กี่โมงแล้วเหรอเฮ้ยทุ่มนึงแล้วเหรอต้องกลับบ้านแล้วเนี่ย
ผอม ไปหาของก่อน
แล้วมีไฟฉายเหรอ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวไปยืมข้างบ้านปะ
ไม่ไปดีกว่ากลัวความมืด
ไป ที่กลัวเป็นเด็กๆ
เฮ้ยอ้วนแน่ใจเหรอ
แน่ใจดี
ไม่ไปแล้วครับ
ไปเลยผม
อ้วนมันจะดีเหรอเปิดไฟดิ
รอแป๊บนึง พึ่ง เฮ้ยผมอย่าเดินติดตูดดิ ผมหล่นตรงไหนอะ
หล่นตรงชิงช้า
นั่นใครอะ
เฮ้ยแสงอะไรอ่ะ ว่ากระสือ
อ้วนอ้วนปิดไฟ
ดวงไฟกระสือ ไม่น่าออกมาเลยคุณนายทอง อุ้ยปิดไฟก่อนมันมองเห็น เฮ้ยไปหรือยังอ่ะกระสือ เฮ้ยไฟดับไปแล้วกลับบ้านดีกว่าเราไม่เอาแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาหาแล้วกัน อุ้ยไปแล้วเว้ย อุ้ยเหยียบอะไรอ่ะ อยู่นี่เอง small talk ลูกแม่ กลับบ้านแล้วเว้ย กระสืออย่าเพิ่งมานะกลับบ้านก่อน ไปเว้ย
อย่าบอกนะเฮ้ยผัดไทย
อุ้ยไม่มีหรอกผม
ไม่มีก็โผล่ขึ้นไปดูดิอ้วน
ดูให้จัดๆนะ ลุกขึ้นมาได้แล้วไม่มีใคร อ่ะดูให้ชัดผม รออะไรอ่ะ ไปดิ
แน่ใจเหรออ้วน
โอ้ยแน่ใจดิส่องเช็คแล้ว ชายกายที่กลัว อย่าไปกลัวเลยนักหนาเลย ยมโลนะยมโลทำหายแทนที่จะหาเอง ชิงช้านะผม
เออ ไป
เฮ้ย ปัดโถนึกว่าตัวอะไร สปริงเกอร์ฉีดน้ำนี่เอง
จะเล่นอีกนานไหม ไปดิเดี๋ยวยุงกัด
เออผอมได้เล่นสไลเดอร์หรือเปล่าวันเนี้ย
เล่นอยู่อ่ะ แต่ยำโลเป็นคนเก็บกรอบพานะ เกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
เออ นั่นดิ อยู่ไหนนะ ตรงไหนอะผอม
ยำโลนั่งชิงช้าตรงเนี้ย น่าจะหล่นอยู่ที่ไหนสักที่นึงแหละ
ไหนอะ เฮ้ย อะไรสะท้อนแสงแวบๆ ใช่อันนี้เปล่าผอม
เอ้ย อย่าส่องไฟดิมองไม่เห็น
ใช่อันนี้เปล่าผอมกรอบเงิน ว่าไง
เอ้ย อย่าส่อง เออ อันนี้แหละ ใช่ เฮ้ย กว่าจะเจอ เก็บใส่กระเป๋าก่อนอ้วนเดี๋ยวหาย
เออ แล้วตัวเมื่อกี้คืออะไรอะชุดขาวๆอย่าบอกนะตัวกี้แห้งไม่อยู่แล้วเว้ย
เอาอ้วนรอก่อน อ้วนส่องไฟให้ด้วยดิมองไม่เห็น สวยแล้วมืดก็มืดทิ้งกันได้อ้วนเอ้ยแล้วบอกเพื่อนรัก
ซอยคอยนี่ อ้าวแล้วผอมหายไปไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
หลังไหนเว้ย
ทางนี้ทางนี้ส่องทางหน่อย เออส่องไว้นะเดี๋ยวเดินออกไป ไม่อยู่แล้วโว้ย ทิ้งกันได้อ้วน
ผอมมาแล้วดิ
วันหลังอย่าทิ้งเพื่อนนะ
ไม่ได้ทิ้งแทนที่จะวิ่งตามมาเอง
กรอบพระอันเดียวเกือบเอาชีวิตมาทิ้ง
ว่าอย่าเวอร์เลยผอม เอ้าใครล็อกห้องอ่ะ คุณย่าครับกลับมาแล้วเหรอ
อ้าวอ้วนผอมไปไหนกันมาลูกโอ้ยจะ2 ทุ่มแล้วไปไหนกันมาเนี่ย
อย่าให้พูดเลยครับย่าวิ่งตับแหลบ
ก็เล่ามาสิวิ่งหนีอะไรกันมาเนี่ยฮะ
คืออย่างเงี้ยครับย่าวันนี้ยำโลเอากรอบพระมาให้ตินแต่ยำโลทำหาย
ทำหายที่สวนพวกหนูเลยต้องไปหา
ทำไมไม่ไปหากลางวันล่ะ
ก็ย่าบอกว่าไม่ให้ไปแดดร้อนหนูก็ไม่ค่อยสบายด้วย
เผลอนอนหลับไปตื่นซะเย็นก็เลยไปหาตอนนี้แหละครับ
แล้วได้ไหมนะกรอบพระอ่ะ
ได้ครับ
นี่ครับย่า
อืม
แต่ที่เด็ดกว่านั้นหนูเจอผัดไทย
ใครลืมเอาไว้ผัดไทยกุ้งสดหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่ครับอ้วนหมายถึงผี
อ้าว
พูดแล้วหน้าขนลุกครับย่าใส่เสื้อสีขาวยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงชิงช้าพอหนูส่องไฟไปเจอเจ้าของก็ตกใจ
เอออ้วนอ้วนเราไม่ได้ตกใจ
อ้าวเหรอสะดุ้งขนาดนั้นไม่ใช่ตกใจเหรอ
เฮ้ยพูดแบบนี้ไม่คุยด้วยละกลับบ้านเซ็ง
คุณย่าครับเจ้าของทำหน้าแบบนี้
อ้วนอย่ามาเซลกันเดี๋ยวทีหลังไม่ไปด้วยเลย
เออผอมอย่าตกใจนะ
พูดมากมาอ้วน
เพื่อนจะซื้อให้ทำไมอะลูกกรอบเงินนี่มันก็หลายตังค์นะลูก
อ๋อใกล้ถึงวันเกิดหนูแล้วครับ
เพื่อนซื้อให้เป็นของฝันวันเกิดว่างั้น
ครับ
ดีๆเดี๋ยวย่าเปลี่ยนกรอบให้นะลูก
ครับสนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
อ้วนผอมเจอดีผีอะไรหลอก
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะครับ
คุณนายทำอะไรหาย
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ